สำหรับวันนี้เป็นวันที่ 12 เมษายน ปีพ.ศ. 2565 นะครับ เป็นวันสงกรานต์ที่ มีฝนตกลงมานะครับสำหรับปีนี้เท่าที่ติดตามนะครับ การพยากรณ์อากาศนะครับ จากพี่ๆหลายๆคนที่ มีการพยากรณ์นะครับ จากทางอาจารย์ นพพรนะครับ ที่ท่านพยากรณ์ ฝน เป็นการคำนวณจาก ต้นไม้ป่านะครับ พวกยางนา ตะเคียน ว่าถ้าเขาออกดอกแล้วจะ มีฝนตกหรือมีลมแรงพายุ ในช่วงไหนบ้างนะครับ ก็ปีนี้เท่าที่ติดตามจากหลายๆท่าน ฝนน่าจะดีกว่าทุกปีที่ผ่านมา วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม แปลงหญ้านะครับหญ้านรกจักรพรรดิ โซนนี้ก่อนหน้าได้ทำการตัดนะครับ ให้เฮีย ตุ้ยที่จังหวัดอุดรธานีไปนะครับ วันนี้ก็เริ่ม แทงใบใหม่มา แล้วก็แตกกอดีพอสมควรนะครับ เท่าที่เดินดูแล้วก็ถือโอกาสนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับหญ้านรกจักรพรรดิเป็นหญ้าอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่น่าปลูกเอาไว้เพราะว่าการเจริญเติบโตค่อนข้างดีนะครับ ทนแล้ง รวมทั้ง การให้ผลผลิตในส่วนของใบนะครับ ถ้าเทียบอัตราต่อไร่ ถือว่าให้ผลที่ดีเลยนะครับ ให้ผลผลิตที่ดี แต่ว่าผู้ที่จะปลูกหญ้าชนิดนี้ก็ อาจจะจำเป็นต้องมีเครื่องบดสับนะครับ เพราะว่าลำต้นเขาก็ สามารถนำมาบดสับได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากได้ท่อนพันธุ์ไปปลูกสามารถติดต่อทางสวนได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0910515839 ระยะนี้ก็ยังมีท่อนพันธุ์อยู่นะครับ แต่ว่า เพื่อนๆอาจจะต้องแจ้งก่อน เพราะว่าทางสวนไม่ได้ตัดแล้วก็วางเอาไว้นะครับ คือจะเป็นการตัดใหม่ๆเลย